เรามาดูนะคะ เมื่อเราถักวนไปเรื่อยๆ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครถักที่มีไซส์หรือขนาดตามครู ให้หยุดอยู่ที่ตรงนี้นับง่ายๆนะคะ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงกลางนี้ไม่นับนะ อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ให้ได้ข้างละ 8 แบบนี้ ถ้าใครถักไซส์ตามครูนะ แต่ถ้าสมมติว่าใครถักไซส์ที่เล็กกว่า ตรงนี้ก็จะไม่ 8 ละ ก็จะเหลือแค่ 6 หรือ 7 หรือ 5 นะคะ ให้หยุดอยู่ที่ไซส์ของตัวเองนะ แต่ถ้าใครถักไซส์ตามครู ให้มาหยุดอยู่ที่ 8 โดยนับอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ไม่นับ ข้างนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะเวลาเราถักวนไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ลองถักดูนะ